ลองตายนะ
เอะ
What
ว่าแล้ว
เอาไปแล้วหนึ่ง
สองชุดยังไงล่ะอยู่
รู้สึกว่าตอนนี้สมองแม่งไม่ใช่แล้วสมองแม่ง
หมดเอ้ยหมด
ไม่น่าเลยอ่ะแบบ
ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น สมัยก่อนสมัยที่มันไม่มีคนดูกูประมาณสัก20คนพากย์ใน My Life อะ กูเคยพากย์แบบ ไทยโคตรๆเลยนะเว้ยแปลทุกอย่างเป็นภาษาไทยอะมึงเจอดูนี่มีคนมาแปะบอกว่า
เอา เอาเว้ย
ผู้ใดสนใจร่วมการละเล่นการคุ้มกันของชนโบราณ2หรือไม่อันตัวข้าถนัดเป็นตำแหน่งทะลวงฟันแต่สามารถเป็นผู้
โบราณสอง เสียง
ทะลวงฟัน
สัญจรได้ด้วยโลเมอร์ เหตุเพราะข้าไม่อยากจะเล่นกับฝูงคนพาลคอยพาข้าปวดกระบาลไปเสียข้าจึงคิดว่าหากหาสหายและสมาคมที่ดีย่อมส่งผลดีกว่า
โอ้ เสียงมันเป็นโทนไอ้นี่เลย
กูยังไม่ได้ลงเพจเลย้แย่ไม่หาชิบหาย
เย ย
XW
XW สัตว์
นี่มันบอกอันตัวข้าเพิ่งฝึกหัดเล่นการละเล่นนี้ได้ไม่นานต้องมาบรรจบกับชาวมาลายูและชาวอยุธยาที่ริหามีฝีมือไม่
ชาวมาลายู
ที่เอามา
หน่วยทะลวงฟันสี่ตนจะทำอะไร
เรียกฝีมือ เขาร้อง
ชาวมาลา
ไม่เธอ
นี่
ยู
โอ้ไม่ไหว
บันทึกนักเดินเรือฝรั่งกล่าวไว้ว่าถึงจะมีการละเล่นแบบนี้อยู่ทุกมุมโลกแต่การละเล่นในแดนสุวรรณภูมิและมาลายูนั้นป่าเถื่อนสิ้นดี
เย้ย
เถื่อนสิ้นดี
ดูเป็นการห้ำหั่นเสียมากกว่าผูกมิตร นี่
ไม่ไหวไม่ไหว
ข้าเคยเล่นเป็นฝ่ายสนับสนุนตำแหน่ง4และเผลอไปฟาดทหารเกณฑ์ครั้งสุดท้ายจนแน่นิ่งไปหนึ่งนายไล่ฝ่ายประจันบ้านตำแหน่ง3ชาวหมู่เกาะอาคาเนียมันไม่ยอมความมันกล่าววาจาดินแดนมันว่าพุทธังอินาโมกาโกล่ะ แล้วก็ทุบสิ่งของตัวเองข้าคิดว่าอาจจะเป็นกุณุบายแบบพญาตากทุบหม้อข้าวในการศึกแต่ไม่ใช่มันทุบสับเสร็จปุ๊บ
อันนี้ในไหนนะ
มันก็ยาตราทับ เข้าประการของข้าศึกพร้อมกับตะโกนว่าคิวมี
ใน
นี่มันเป็นรูปแบบการรบอันใด
มีสมุด โอ้ย
แม่งกูหาชิบหาย
เลื่อนขึ้นไปดูได้ในห้องครอบครัวครับ
นี่ไง ตอนที่ตัวข้ามาเล่นใหม่ๆข้ารู้สึกตกหฤทัยชั่วครู่กับยุทธวิธีการรบที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนอันเช่นการที่เจ้าพญาวิสัยทัศน์สังเกตการสมัยก่อนกูเคยเรียกลาเคียวว่าอะไรปะขุนชำนาญการฟาร์ม
อ๋ออ๋อ
กูเคยแบบเรียกเนี่ยแบบฟาร์มเยอะมันไปเลยขุนชำนาญการฟาร์มชื่อไทยไทย
จำได้เลย
นี่มันบอกว่าการที่เจ้าพระยาวิสัยทัศน์สังเกตการแทนที่จะนำไพร่พลไปรบประจันบานศัตรูแต่นำกำลังไปโจมตีสัตว์ป่าจนไพร่พลฝั่งตนแตกพ่ายซึ่งเหตุผลที่ข้าได้รับรู้มาภายหลังคือเพราะว่าถ้าเรานำไพร่พลรบไปแตกพ่ายให้ศัตรูศัตรูจะได้ขวัญกำลังใจและประสบการณ์และบำนาญ แต่ถ้านำกำลังพลไปแตกพ่ายให้กับสัตว์ป่าศัตรูจะหาได้ขวัญและกำลังใจและประสบการณ์ และบำนาญไม่ชาวฝรั่งคีเรียกยุทธวิธีนี้ว่าภูครีป <laughs> เนี่ย กูชอบภาษาไทยโบราณว่ะเนี่ย แม่งห่าดิ
เจ๋งอ่ะ
โคตรสาระชิบหาย ยุทธวิธีของชาวฝรั่งคีโบราณ อันพวกข้ากำลังจะไปลง อะไรนะวงกลมที่สองเนี่ย
วงกลมที่สอง
ซาเวตนี่แปลว่าอะไรวะ วงกลมที่สองอันป่าเถื่อนใช่แล้ว อันตัวข้านั้นได้มีการซ้อมลุยทัพแล้วแต่ว่าอันตัวข้านั้นยังไม่ผ่านน่ะ เพิ่งจะเรียนรู้ไปได้แค่เพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้น
สวยมาก
อันตัวข้านั้นขออยู่ทัพที่หนึ่งตำแหน่งหน่วยทำความเสียหายอันดับที่หนึ่ง
หน่วยทำความเสียหายอันดับที่หนึ่ง
โอ้ยหน่วยทะลวงฟัน
หน่วยทะลวงฟันหน่วยทะลวงฟันที่หนึ่ง
ไม่ทะลวงฟันอันนี้ไม่ทะลวงฟันที่ใจทำความเสียหายเว้ย
เหี้ยครับคุณพบนี่คือหน่วยปืนใหญ่ใช่
ปืนใหญ่ ปืนใหญ่เพลิง
ปืนใหญ่เพลิง
ส่วนคุณโอเคนะก็ปืนข้าวศิลาสินะ
เล่นเมดอะไรเดีย ลงแทงสองแล้วกัน
จอมขมังเวท
ลงแทงสอง
ลงแทงสอง
จอมเวทสีชาติ
ไม่ได้ดีLF จอมเวทสีชาตินี่ถ้าเป็นสมัยโบราณนี่คือพระเลยนะ
โบราณเนี่ยจอมขมังเวทสีชาติ
มาหลอนแล้ว
อ่านตัวข้าได้ทำให้ศัตรูมึนเมาแล้ว
เข้าหาท่าน
คืนพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอน limit cut แม่งมัวแน่
หลอนแน่นอนนะ
หยุดเลยนะหยุด
ท่านเลขาไอมินะเดี๋ยวต้องบอก กองทัพด้วยนะว่าเมื่อไหร่ประกาศผลน่ะ
มีคนลงน้ำ มีคนลง
ใครไปโดดลงน้ำ
มันอยู่ในสายน้ำที่ยิ่งนั้นหรือ
หน่วยทำการรักษาได้ตกลงน้ำไปแล้ว
หน่วยแพทย์สนาม
ตอนนี้เราต้องเกรงกล้ามเนื้อไว้ก่อน
ระวังตายนะ
โอ๊ต
ว่าแล้ว
เอาไปแล้วหนึ่ง
สองชุดยังไงล่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้สมองแม่งไม่ใช่แล้วสมองแม่ง
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เขาขึ้นมา
คิดแต่คำพูดไม่ใช่ละ กลับมาอยู่กับความเป็นจริงก่อน
ด้วยนะฝากด้วยนะ
ท่านอำมาตย์ได้ไล่เวททะลวงเข้าไปแล้ว
กูกลับมาละที่ยุคปัจจุบัน
หลอนแล้ว
หลอนเรียบร้อย
พอเมื่อกี้กูตายกูเลยแบบได้สติกลับมา
ชาวโยเดียกันตั้งนาน
โยเดีย
เนี่ยชั้นหนึ่งมันชื่ออะไรล่ะเนี่ยชั้นหนึ่งมันชื่ออะไร
สักอย่าง factory อ่ะ
อ๋อโรงงานก๊อปปี้
โรงงานก๊อปปี้
โรงงานลอกเลียนแบบ
โรงงานแห่งการทดลอง
มันก็ไม่เก่าอะนะ
อย่าลืมว่าเบิร์ดหลังจาก limit cut
Limit Cut กำลังจะมา
น้องแบ็คน้องแบ็คน้องแบ็ค
อาร์มเล้งอาร์มเล้งอาร์มเล้งเก่งกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
แล้ววันนี้ปลดขีดจำกัดกำลังมา
กูได้หนึ่งมีเส้น
บอดเข้าประจำที่ของท่านด้วย
ประจำที่ประจำที่แล้วประจำที่แล้ว ทำการเปลี่ยนตัว ยอดเยี่ยมมากสหาย
ปวดโถมการโจมตีของ
รับรางวัลไป
โอเค
สวนสยามมาแล้วสวนสยามมาแล้ว สวนสยามครับสวนสยาม
เอ้ยไม่คุณพี่อยู่แล้วนะ
วันเดียววันเดียว
ไม่มีใครตายไม่มีใครตายแล้วต้องการรักษาด่วนเลย
โปรดระวังฝีปากของสัตว์ร้ายด้วย
ระวังฝีปาก
เราต้องการเวทฟื้นฟูเดี๋ยวนี้เลย เยอะๆด้วย
ยังอีกยังจะทำกันอยู่อีก
วิ่งวะ
วิ่ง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 
เฮ้ย
โปรดระวังปีของมัน
เสียงปลั๊กอินเหรอ
น้ำหนักน้ำหนักเมื่อกี้เราเพิ่งโดนน้ำหนักโจมตีไป
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
Hard Water
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ข้าทำให้ศัตรูมึนเมาละ
อ้าวเหรอ
น้องทีโจมตีน้องทีโจมตี
ปกติไม่ได้กดเลย
น้องทีโจมตีแรงมาก
นอกจากเปิดวิ่งผมว่าแทบไม่ต้องกดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปต่อเลย
น้องทีโจมตีเท่ากับซาเวต ซาวาเก้
โอ้โห
ผมกดเอง
เล่นน้ำอีกแล้วเล่นน้ำอีกแล้ว
ผมกดเอง
โอเค
กดเองกดเอง
เล่นก่อน
กดเลยกดเลยกดเลยไอวี
ได้ปลดคลายขีดจำกัดของท่าน
ใช้ขีดจำกัด
รวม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 
รวม
โอเคไปเล่นต่อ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 
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ข้าได้เสริมกำลังให้กับทีมแล้ว
เสริมหลัก
อ้าวตายก่อนโถ่เอ้ยตายเร็วจัง คุณก็ยิงกันแรงเกิน
แล้ว
เยอะ
มันทำได้ดีมาก
ต้องวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เกิน
ไปทางเอนะไปทางเอนะ
ทุกคนออกซ้าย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 
ไปเอ้ยโอเค
สบายสบาย
ก็ยิง ไปชั้น3ต่อเลย
ฮะ
เดี๋ยว
ตามต่อเลย
ไว้คุณบาสสงสัยแล้ว
ข้าว่าเราตอนนี้เราต้องไปช่วย คุณบอสลง โรงงานจำแรงกายละ
ใช่
ไม่ได้
โอเค
อันตัวข้านั้นมีเวลาน้อยนักสำหรับการเตรียมพร้อม ถ้าหากฝึกซ้อมวันนี้ อีก5วันไม่ฝึกซ้อมคงลืมเป็นแน่
คงลืมเป็นแน่
5วันจากนกไฟเป็นอื่น
เราได้กลับมาอโยธยาอีกครั้งแล้วอย่างนั้นละลือ
เออ no
5วันจากนกไฟเป็นอื่น
โอ้ยตรงนี้ถอย
นี่สิ roleplay
พยายามเว้ย
roleplay
นี่สิ roleplay ทำไมไม่มีใครทำแบบนี้บ้าง
แท็กอาร์พี
สวัสดีชาวบ้านทุกท่านหากวันนี้ท่านยังไม่เล่นเกม แฟนตาซีครั้งสุดท้ายที่14แล้วเราก็ ถือว่าท่านนั้นพลาดนัก
จินตนาการ
จินตนาการนะหรือจินตนาการสุดท้าย
จินตนาการสุดท้าย
จินต
ตกลงว่าครั้งสุดท้ายหรือว่าที่14
สุดท้ายจินตนาการ
เพราะว่าถ้าคุณเล่นวันนี้ คุณจะได้เล่นฟรีถึงระดับ60ด้วย มีสหายร่วมรบจำนวนมาก พร้อมกับบ้านที่มีออนเซ็น โปรโมชั่นนี้มีแค่ตอนนี้เท่านั้นเพราะอนาคตไม่รู้ว่าจะมีใครเล่นไปอีกนานแค่ไหน
ไม่
แต่เดี๋ยวกู roleplay ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่ศูนย์ประชุมปีศาจบ้าง ท่านครับตอนนี้คนโหวตให้เรา 0.6 แล้วครับช่างพวกมันไปสิเราทำเกมนี้มาให้พวกวาน ไอ้พวกคนจนพวกนั้นน่ะ มันจะโหวตอะไรก็เรื่องของพวกมันแต่ถ้าวานเติมเนี่ย เราก็มีเงิน100ล้านดอลลาร์รออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ทำ patch มาให้พวกวานเล่นต่อ ถ้ามีมีมหน่อยก็คือ you guys never play Ragnarok พวกคุณไม่เคยเล่น Ragnarok เหรอ อ๋อฝรั่งไม่เคยเล่นสินะ